กับเพื่อนทำไมต้องทำให้ เหตุผลง่ายๆก็คือคำว่าเพื่อนนี่แหละ Hundred Piper
เริ่มดื่มนมเลยไม่ว่าอายุเท่าไร วัยจิ๋วก็ดื่มกันได้เพื่อจะได้โต ถึงจะโต ก็ดื่มนมได้เรื่อยๆวัยใสก็อย่าเพิ่งหยุดเลยเริ่มดื่มนมกันอ่อนแอนอ่อนไม่ว่าอายุเท่าไรดื่มนมไปได้ตลอด ถึงจะเป็นสาวนมก็อย่าเพิ่งเลิกดื่มใครๆก็ปิ๊งก็โดนแค่ไม่หยุดดื่มนม เมื่อมีอายุนมก็อย่าเพิ่งทิ้งเพื่อให้มันใจเสมอ โฟมดกันอ่อนแอนอ่อนสตาร์ชีวิตชีวากินได้ทุกช่วงเวลา
โฟร์โมสดื่มได้ตลอดดื่มเลย
ช้อปปิ้งใช่ไหมได้จ้ะยืมตังค์ใช่ไหม เฮ้ย
กับเพื่อนทำไมต้องยอมให้
เข้าใจนะ
เหตุผลง่ายๆก็คือคำว่าเพื่อนนี่แหละ Hundred Piper
ไปก็ไปด้วยกันนะไปเราไปด้วยกันขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนไปก็ไปด้วยกันนะไปเราไปด้วยกันฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่ามีฝน ใครไปญี่ปุ่นยกมือ ไปก็ไปด้วยกันนะไปเราไปด้วยกัน
ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งภาคสองเที่ยวญี่ปุ่นฟรีกินอิ่มนอนหลับกับสุดยอดดารากว่าสามสิบคนแถมชวนเพื่อนได้อีกสามส่งฝาผลิตภัณฑ์โออิชิมาตามที่อยู่นี้ก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
สวัสดีครับ อีกแล้วเหรอ
ความนะควันความ
ไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างก็แต่ว่าไม่ใช่ช่างซ่อมไม่เป็น
กับเพื่อนทำไมต้องให้เวลา
ซ่อมเลย
เหตุผลง่ายๆก็คือคำว่าเพื่อนนี่แหละ
ควันท่วมเลยเนี่ย
Hundred Piper
วันนั้นผมต้องเอาข้อมูลไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง แต่แล้ว
ผมสวยซะด้วยอย่าเข้ามานะไป
ลงมาแล้วจ้าพี่ไปส่งไหม ผู้หญิงถูกรังแก
หยุดนะอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
เออผมชื่อฝ่ายครับ
อุ้ยเสียว
น้ำเย็นจังเลย
สวยไหมจ๊ะฝ่าย
วาวาทำให้ผมไม่คิดที่จะไปไหนอีก พรุ่งนี้เราเจอกันที่เดิมนะครับ
วาวะ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้
โอ้
แกจะไปคบกับฝ่ายนี้ไม่ได้เข้าบ้านวาวะวาวะวาวะ
ฝ่ายเอ้ยอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึง
วันนี้บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตต้องสามเมกเป็นอย่างต่ำที่นี่ที่เดียวสามเมกห้าร้อยเก้าสิบบาทแม็กซ์เน็ตไม่ทะเลถลายโทรหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
อุ้ย
กับเพื่อนทำไมต้องให้อภัย เหตุผลง่ายๆก็คือคำว่าเพื่อนนี่แหละ Hundred Piper
Pump up the volume, pump up the volume, dance, dance.
ใหม่ Nokia ห้าแปดศูนย์ศูนย์ Express Music Play Share Touch
Do it. Do it. Go คำสั้นๆแต่มีความหมายยิ่งใหญ่กว่าคำว่าไป Go คือการลงมือทำคือไฟที่จุดประกายให้ทุกสิ่งเคลื่อนไหว Go คอยย้ำกับเราว่ายังมีโลกที่สวยงามและถึงเวลาแล้วที่จะออกไปค้นพบมัน นี่คือเหตุผลที่ผู้คนมากมายเลือก Go ไปกับวีซ่าเพื่อสัมผัสประสบการณ์มหัศจรรย์เท่าที่ชีวิตนี้จะมอบให้คุณได้ ผู้คนมากมายในหลากหลายที่ Go ไปกับวีซ่า
สองคนนี้เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะหน้าตาอินเหมือนกันเปียบเลย
ถ้าอยากเลือกเองต้องชูสโปรโมชั่นที่คุณเลือกเองได้ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้จากบัตรเครดิตกรุงศรี จี อี
ของชิ้นนี้นี่ราคาพิเศษหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
หนึ่งแถมหนึ่งใช่โอ้ยชอบมากแล้วอย่างอื่นล่ะคะเป็นยังไง
งั้นแต่งงานก่อนดิ
มาเป็นครอบครัวบุญถาวรด้วยบัตรบุญถาวรแฟมิลี่สมัครฟรีได้ส่วนลดพร้อมสิทธิพิเศษก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่บุญถาวร
ชอบนะคะการท้าทายอย่างเงี้ย แต่ก็กลัวเหมือนกันนะว่าผิวเราเนี่ยจะแพ้หรือเปล่าและจะเห็นผลจริงเหรอ แต่ก็อยากพิสูจน์แล้วยิ่งพอมารู้ว่าเป็น Oriental Princess แล้วเนี่ยก็หมดห่วงเลยค่ะ
แค่ข้ามคืนก็รู้สึกเลยว่าดีขึ้น
ผิวเนียนหน้าก็ใสใส
ริ้วรอยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนผิวสาวเมื่อก่อนเลยทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้ง
ก็แปลกใจนะปัญหาผิวหมดไปแล้วแต่ทำไมยังต้องดูแลต่อไปอีก
ยิ่งใช้ต่อเนื่องสภาพผิวก็ยิ่งดีขึ้น
วุ่นวายไหมหรอก็ไม่นะเพราะดูแลด้วยขั้นตอนเหล่านี้มาโดยตลอดเพียงแต่ตรงนี้ดีหน่อยตรงที่เป็นชุดผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ดูแลอย่างเป็นระบบ
ดูแลและแก้ปัญหาผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆเสมือนมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาอยู่ข้างๆเลยล่ะค่ะ
แต่อย่างน้อยหลังรับคำท้าก็รู้เลยว่าไม่อยากให้หน้ามันมีสิวอีก
อยากมีผิวสวยกระจ่างใส
อยากคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวสวยไม่มีทางลัดแน่นอนค่ะ
เพราะผิวสวยไม่มีทางลัด Natural Cosmeceutical ระบบการดูแลผิวจากธรรมชาติที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ เพื่อผิวสวยจาก Oriental Princess
เราเชื่อว่าสิ่งเล็กๆ สร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนในภาคต่างๆ ทุกปกกรมธรรม์ของเราจึงทำด้วยวัสดุธรรมชาติและผ้าทอมือ อีกระดับเพื่อคุณภาพชีวิตคนไทย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
เรื่องเดียวที่ต้องให้เวลา ด้วยชุด Natural Cosmeceutical Whitening เดือนแรกเรียกความใสคืนสู่ผิว เดือนสองดูแลอีกขั้นเพื่อผิวยิ่งกระจ่างใสอย่างต่อเนื่อง เพราะผิวสวยไม่มีทางลัดค่ะ
Natural Cosmeceutical Whitening จาก Oriental Princess
Five Star ชวนคุณและเพื่อนมาคิดถึงคิดถึงกันยกแก๊งต้อนรับปิดเทอมด้วยความแสบแบบยกก๊วน อันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่ง สิบสอง มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
เรื่องราวความรักจากชีวิตจริงรอยยิ้มและคราบน้ำตาที่แฟนๆซีรีส์เกาหลีห้ามพลาด เจ้าชายง่วงง่ากับเจ้าหญิงแอ๊บแบ๊ว การแข่งขันปิดตาตัดผม
จะหวีทำไมนะ
และระบำพุงสถานฟ้า ชิงร้อยชิงล้านพุธนี้
Twentieth Century Fox ภูมิใจเสนอ อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์แห่งปีจัสตินแชดวินปะทะเจ้าหวันฟ้า ผลงานสุดมันล่าสุดจากผู้กำกับ Final Destination Dragon Ball Evolution เปิดตำนานใหม่ นักสู้กู้โลก สิบสอง มีนาคม ในโรงภาพยนตร์
เหนื่อยไปไหมคะ Air Asia ชวนคุณแพ็คกระเป๋าแล้วเที่ยวไปกับเรา โปรโมชั่นพิเศษทุกเส้นทางบินเริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท จองด่วนวันนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม
มินิทเมดเผาพี่ น้ำส้มผสมเนื้อส้ม อร่อย เต็มน้ำ เต็มเนื้อ ใหม่จากมินิทเมด
มันหลุดออกมาจาก magazine เลย
I tried to find that
ดาราหรือเปล่าเนี่ย
leash. Here you are, but don't bark.
ด้วยคุณค่าใยอาหาร อุดมด้วยวิตามินซี มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
Hope no one sees that thing you do.
มันเขี้ยว
ขอหยิกมั้งดิ
ทะลึ่ง
วีต้าคุณสกัดเข้มข้น
หนูดีวนิสาเรสค่ะ เห็นหนูดีมีศักยภาพหลายอย่าง หนูดีไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ แต่เกิดจากการหมั่นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และดูแลตัวเองทุกวัน
แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ด อุดมด้วยวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
คุณก็เป็นแบบหนูดีได้
แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ด
ง่ายๆ แค่วันละสองเม็ด
สวัสดีค่ะ ล้างมือหรือยังเนี่ยเชื้อโรคทั้งนั้นเลยดีกว่า
แกชอบเล่นอะไรครับ
อ๋อชอบเล่นรถแข่งค่ะ
ดูเม็กซ์เชื่อว่าภูมิต้านทานคือเกราะปกป้องตลอดไป natural protect dot com
รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ที่เห็นลูกไม่ยอมกินข้าว
ที่ Abbott Laboratory เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ตอบปัญหาของเด็กทานอาหารยากจากศูนย์วิจัยทั่วโลก Abbott Cares โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกวันนี้ความรู้และเทคโนโลยีทางด้านการผลิต สามารถเรียนทันกันทั้งโลกเลยครับกิฟฟรีนจึงพัฒนาไปอีกขั้นกับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โรงงานของกิฟฟรีนได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตจากองค์กรระดับโลก โดยการลงทุนนำเข้าเครื่องมืออันทันสมัยมาใช้ใน Central Lab และ อาร์ แอนด์ ดี Lab นอกจากนี้กิฟฟรีนยังได้รับการรับรองระบบคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ทำให้มั่นใจได้ว่าระบบการผลิตสินค้าของกิฟฟรีนจะสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และดีไซน์ที่ทันสมัยของกิฟฟรีน ปัจจุบันนี้บริษัทกิฟฟรีนมีการส่งออกสินค้าไปยังกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก นี่นะครับที่ทำให้กิฟฟรีนมั่นใจว่าสินค้าแบรนด์ไทยไม่แพ้ใครในโลก
แพรอยากเป็นสัตวแพทย์อยากเป็นดีไซเนอร์ด้วยอ่ะแพรก็ว่าจะเอ็นเศรษฐศาสตร์ไม่รู้แล้วอ่ะสับสนอ่ะ
Mix กันไปหากันไปเดี๋ยวก็เจอที่ใช่เองแหละ Eversense Cologne Mix and Match หอมโดนใจ mix กลิ่นใหม่ได้ทุกวัน
ทำไมต้องใช้ครีมบำรุงผิวสูตรกลางคืน
ต้องใช้ด้วยเหรอคะ คิดว่า day cream ก็น่าจะใช้แทนกันได้นะคะ เคยใช้สูตรกลางคืนอยู่เหมือนกันค่ะ แต่รู้สึกมันเหนียวเนอะหนักมากเลยค่ะ day cream กับ night cream ต่างกันด้วยเหรอคะ
ครีมบำรุงสูตรกลางคืนมีความสำคัญมากค่ะ เพราะผิวพรรณของเราจะตอบสนองต่างกันตามช่วงเวลา ระหว่างวันผิวต้องเผชิญมลภาวะฝุ่นควัน แสงแดด จึงสะสมความหมองคล้ำ ขณะที่กลางคืนผิวจะเปิดรับการฟื้นบำรุงได้เต็มที่ตลอดคืน และยังช่วยเสริมการผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำอย่างอ่อนโยน เพื่อให้ผิวดูใสขึ้น ที่สำคัญควรใช้ครีมสูตรกลางคืนโดยเฉพาะ เพราะไม่มีสารกรองรังสี ยู วี ที่ไม่จำเป็นในการบำรุงช่วงกลางคืนค่ะ
สนับสนุนโดยการนิเย่ไลท์ไนท์ครีมฟื้นบำรุงสูตรกลางคืน
เป็นดาราก็ต้องรักษาหน้าสิคะ ไม่สนนะใช้ Smooth E ครีมค่ะ
ที่มี Centella Essence และวิตามิน อีเข้มข้น ช่วยลดเลือนริ้วรอยและรอยคล้ำจากแผลที่หายแล้ว ให้ดูจางลง
รักษาหน้าให้ดีง่ายๆ ใช้ Smooth E ครีม
ผิวแอฟดูหมองคล้ำแต่ผลัดคืนให้ดูใสได้
ใหม่การ์นิเย่ไลท์ไนท์สารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและผลไม้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำอย่างอ่อนโยน
เพื่อวันใหม่ ผิวดูใส วัดดูสิ
การ์นิเย่ไลท์ไนท์
เพราะเราใส่ใจ
I like very much Club Seven.
ปราสาทน้ำแข็งครับ นี่ฮะ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เขาจะต้องเดทกับผู้หญิงห้าคนที่ตัวเองไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จัก